สวัสดีครับพี่น้องชุมชน คนเลี้ยงหมูสุกุสุคนครับ มื้อนี้ครับอยู่กับช่องบันทึกเรื่องของหมู นายบอยคนเลี้ยงหมูครับ อยู่กับฟาร์ม Boy and Newton อยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มื้อนี้ครับบรรยากาศนะครับ คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับบรรยากาศหน้าหนาวครับพี่น้อง <coughs> นะครับ มีหมอกลงจักหน่อยนะครับ บางๆ อากาศเย็น ดึกๆจักหน่อยนะครับ เอามื้อนี้ครับพี่น้อง จะพาพี่พาน้องมาเบิงแม่สุกรกำลังติดสัด นะครับ อาการ กำลังดีเลยนะครับเราจะบอกให้พี่ให้น้องฟังว่า แม่สุกรติดสัดนะครับลักษณะนี้เราจะผสมอะไรจังใดนะครับแล้วก็อาจจะให้เบิ่งว่า แม่สุกรที่มีอาการติดสัดลักษณะเป็นจังใดนะครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง อันนี้นะครับก็เป็นแม่สุกร นะครับ ที่กำลังมีอาการติดสัดอยู่นะครับพี่น้อง ซึ่ง บอกไว้ก่อนครับ แม่สุกรแม่นี่เป็นแม่สุกรนางนะครับ คำว่าแม่สุกรนางก็คือแม่สุกรที่มีการอุ้มท้องมาแล้วตั้งแต่หนึ่งท้องขึ้นไปนะครับ เอิ้นว่าแม่สุกรนางนะครับ ส่วนแม่สุกรสาวก็คือแม่สุกรใหม่ๆที่เฮาผสมครั้งแรกที่ยังบ่ทันได้ มีการคลอดลูกออกมานะครับ นี่คืออาการของแม่สุกรติดสัดครับ มื้อนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วนะครับ อาการเริ่มแรกนะครับพี่น้อง ของสุกรที่มีอาการติดสัดก็คือ จะมีอาการกระวนกระวายนะครับพี่น้อง ส่งเสียงฮ้องอยู่ตลอดเวลานะครับเห็นคนยางมากก็จะฮ้องนะครับไม่รู้ว่าเห็นคนเป็นอีหยัง <laughs> ฮ้องใส่นะครับหรือว่าเอิ้นเอิ้นเพื่อที่จะให้เฮ็ดอีหยังกับบ่รู้ <laughs> อยากกินหรืออยากจังใดกับบ่รู้นะครับพี่น้อง นี่คืออาการของแม่สุกรกำลังติดสัดครับนะครับ มือแรกสองมือแรกนะครับ จะลุกลี้ลุกล่นนะครับกระวนกระวายปีนคอกปีนห้าวนะครับ แล้วก็ฮ้องโหวกเวกโวยวายเสียงดังนะครับเมื่อคืนผมมาสองทุ่มก็ยัง ฮ้องนะครับเห็นผมก็ฮ้องใส่ <laughs> มาละบ่มาละบ่คือสิว่าเนาะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ เอา นี่ครับยืนนิ่งแล้วครับมื้อนี้นะครับขันมีน้ำเชื่อกับผสมได้เลยนะครับผสมได้เลย อ่านี่ครับอาการอย่างหนึ่งของแม่สุกรติดสัดนะครับ ที่เห็นชัดเลยนะครับบ่กินอาหารนะครับอันนี้คืออาการที่มีภาวะติดสัดเต็มที่นะครับอาหารที่ให้ก็จะบ่กินเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ยืนนิ่งนะครับ ขันเฮาย่างเข้าไปกดหลัง นะครับขันเฮาย่างเข้าไปกดหลังเนี่ย จะยืนนิ่งนะครับบ่กระดุกกระดิกบ่ส่งเสียงเลยครับพี่น้อง นะครับบ่ส่งเสียงเลย นะครับบ่ส่งเสียง เฮาจะรู้ได้ว่าคันสุกรเฮาติดสัดเฮาจะผสมได้ จังใดมื้อใดเวลาใดจังจะสามารถทำการผสมได้นะครับ นี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับคันแม่สุกรเริ่มติดสัด เห็นสังเกตเห็นอาการกัดไม้กัดคอกนะครับปีนหอกปีน ปีนคอกปีนเล่านะครับ คันเฮาย่างเข้าไปกดหลังคันเขายัง มีการเคลื่อนไหวหมายถึงว่ายังยางยังยางวนเวียนยังบ่ยืนนิ่งให้เขาขี่หลังนะครับแสดงว่า สุกรยังบ่นิ่งพอนะครับติดสัดแล้วแต่ยังบ่นิ่งยังบ่สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้นะครับทำไม คันสุกรติดสัดแล้วคันบ่นิ่งเฮาจังทำไมเฮาบ่ผสมครับพี่น้องสาเหตุเพราะว่า หนึ่งล่ะครับ คันสุกรบ่นิ่ง บ่ว่าจะบ่ว่าเฮาจะเอาพอพันธุ์มาผสมเอง นะครับผสมจริงหรือว่าผสมเทียมนะครับ มันจะทำการผสมได้ลำบากนะครับการผสมเทียมเฮาก็บ่สามารถที่จะ แทงเดยเทียมเข้าไปในอวัยวะเพศของเขาได้นะครับมันบ่สะดวกอาจจะเฮ็ดให้สุกรบาดเจ็บนะครับเกิด อักเสบได้นะครับ เมื่อใดคันเฮาไปกดหลังแล้วแม่สุกรยืนนิ่งครับอ่ายืนซื่อๆเลยครับให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับ อ่ายืนให้เฮ็ดเลยหยังก็ตามแต่นะครับนั่นหมายความว่า สุกรเฮาพร้อมที่จะผสมแล้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ไข่ในรังไข่ก็ตกเต็มที่แล้วนะครับ โดยปกตินะครับ แม่สุกรนางนะครับที่เฮาจับยาลูกจับลูกยานมไปแล้วนะครับ อ่าขันมีอาการติดสัดมือหนึ่งมือสองจะมีอาการมือที่สามจะเริ่มนิ่งนะครับพี่น้อง นะครับเบิ่งเด้อสังเกตเบิ่งหมูเบิ่ง สุกรในคอกเจ้าของเด้อครับเป็นจังซี่คือผมบอกบ่นะครับ เอา เดี๋ยวผมจะพาเขาไป อ่า จะพาเขาไปกดเบื้องหลังนะครับว่าเขาจะยอมให้เฮากดหลัง นิ่งๆบ่นะครับโดยที่บ่เคลื่อนไหว นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ผมเริ่มที่จะกดหลังแล้วได้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมเริ่มที่จะกดหลังแล้วครับบ่ติงเลยครับ บ่ติงเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเขามีอาการเต็มที่แล้วนะครับ ให้เบิ้งอวัยวะเพศครับ นะครับนี่นะครับ อ่าถึงว่าแม่สุกรแม่นี่ อวัยวะเพศจะบ่บวมแดงหลายนะครับแต่ก็มีลักษณะแดงนะครับ เบิ้งข้างในจะมีน้ำเมือกไหลนะครับจะมีน้ำเมือกไหลเบิ้งคักๆนะครับมีน้ำเมือกไหล อ่าสีชมพูเรื่อยๆนะครับนั่นหมายความว่านี่ครับอาการติดสัด พอแห้งแล้วนะครับภาษาเฮาก็คือพอแห้งแล้วพร้อม เช้านี้คันมีน้ำเชื้อนะครับกับผสมได้เลยสายๆนะครับ สามสี่โมงสองโมงกว่านี่นะครับแต่ผมบ่ทันได้ซื้อมามื้อนี้นะครับเลยบ่สามารถที่จะทำการผสมเทียมให้เบิ่งได้นะครับผมจะผสมมื้อแลงนะครับ อ่า เฮาจะผสม การผสมเทียมเฮาจะผสมจักหลอดก็ได้นะครับพี่น้อง หลอดเดียวก็ได้หรือสองหลอดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ความมักความชอบนะครับคันเฮาบ่ มั่นใจว่าลูกสุกรสิได้หลายผสมแล้วนะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับสองหลอดนะครับพี่น้องใส่เข้าไปเลยสองหลอดบ่เป็นหยังนะครับหลอดเดียวก็ได้คือกันนะครับคันน้ำคันแม่สุกรติดสัดนิ่งแล้วก็ สังเกตว่านิ่งแล้วก็ไข่ตกหลายก็ ก็ก็หมานคือเก่าครับพี่น้องหมานคือเก่านะครับแต่อยู่ฟาร์มผมผมจะผสมสองหลอดทุกรอบเพื่อความชัวร์นะครับ บ่แม่นว่าเพื่อให้ ได้ลูกสุกรหลายได้ครับ ก็เพื่อว่า ติดแน่นอนนะครับผสมไปแล้วก็จะติดแน่นอนจังซี่นะครับเพราะว่าการผสมเทียม หรือการผสมจริงก็ตามแต่นะครับผสมครั้งแรก ครั้งที่สองก็เว้นระยะห่างไปประมาณแปดชั่วโมงขึ้นกับผสมใหม่นะครับพี่น้องเอา ก็จะให้เฮ็ดให้เฮามีความมั่นใจว่าการผสมของเฮานั้นรอบนี้ติดแน่นอนนะครับนี่แหละครับคืออาการของแม่สุกรกำลังติดสัดครับ นะครับเบิ่งอาการนะครับมีอาการเต็มที่ครับมือนี้นิ่งแน่นอนนะครับอาหารก็บ่กินนะครับ แม่สุกรแม่นี่นะครับผมจับยานมไป อ่า เพิ่งจับยานมไปลูกกับท่านได้เอาไปใส่อยู่นะครับกำลังอนุบาลอยู่อ่า ก็ถือว่า แม่สุกรติดสัดอยู่ใน รอบระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับก็คือหลังจับยานมบ่เกินเจ็ดมื้อแม่สุกรก็เริ่มมีอาการติดสัดแล้วนะครับ ก็ถือว่าแม่สุกรมี ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทางระบบสืบพันธุ์นะครับ บ่มีการอักเสบของมดลูกนะครับบ่มีการติดเชื้อร่างกายสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ยานมเจ็ดมือกับติดสัดนะครับ แม่พันธุ์บางโตนะครับ เฮาจับยานมไปแล้วนะครับ โดนดีปีดักก็ยังบ่ติดสัดอยู่นะครับ มันมีสองอยู่มีอยู่สองอย่างครับพี่น้อง อย่างแรกคือความสมบูรณ์ของร่างกายระบบสืบพันธุ์ยังบ่ทันได้พร้อมนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า หลังการคลอดนะครับเฮาบ่ได้ ทำการอนุบาลแม่พันธุ์ที่ดีเพียงพอนะครับ เช่นการให้ยาหลังคลอดนะครับ อะไรต่างๆนานานะครับการให้อาหารหลังคลอดนะครับ ขันเฮาให้บ่เพียงพอหรือบ่เหมาะสมนะครับ หลังจากที่เฮาหย่านมลูกไปนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เกิดการติดสัด ช้าไปอีกแต่โดยปกตินะครับธรรมชาติของสัตว์นะครับมันก็ย่อมอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเฮาอาจจะสังเกตบ่เห็นว่าหลังจากที่เฮาหย่านมไปหย่านมลูกสุกรไป แม่สุกรอาจจะมีอาการติดสัดอยู่นะครับแต่ว่าอาการอาจจะบ่เด่นชัดนะครับอาการอาจจะบ่เด่นชัด ก็บ่ได้สังเกตหลายๆอย่างเนาะเฮาก็จะเบิ่งแต่ ภาวะอารมณ์ของเขานะครับอย่างเดียว อ่าเขาบ่ส่งเสียงบ่ฮ้องบ่กัดบ่หยังก็ เฮาก็สันนิษฐานว่ายังบ่ทันติดสัดแต่ขณะเดียวกันเฮาก็ต้องไปเบิ่ง อ่าอวัยวะเพศของเขานำเด้ครับพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปพีเบิ่งนะครับไปพีเบิ่งนะครับสังเกตเบิ่งอ่าอวัยวะเพศแดงบ่นะครับมีน้ำเมือกใสๆไหลบ่ข้างในนะครับคันมีปฏิกิริยาเหล่านี้เกิดขึ้นกับแม่สุกรนั่นหมายความว่าเขากำลังมีอาการติดสัดนะครับเฮาก็เบิ่งมื้อเบิ่งเว็นที่เหมาะสมที่ผมได้เฮ็ดไปนะครับเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ทำการผสมนะครับ นี่แหละครับแม่สุกรกำลังติดสัดครับ นะครับเด่นชัดเลยครับสังเกตเห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีอาการติดสัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมกับติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องจังสินะครับบ่พลาดนะครับบ่พลาด แต่ จะให้ช่วยอีหลีเฮาก็ผสมสองเทื่อนะครับครั้งนี้ผมจะผสมสองเทื่อผมจะใช้วิธีการผสมเทียมเลยครับพี่น้อง ใช้วิธีการผสมเทียมนะฮะคันผู้ใดเฮ็ดเป็นอ่าก็ดีนะครับลดต้นทุนไผเฮ็ดบ่เป็นผสมเทียมเองบ่เป็นก็ต้องไปเอิ้นทางคุณหมอนะครับเพิ่นมาผสมให้นะครับแต่ผมก็เรียนรู้ไว้นะครับลดต้นทุนให้กับคอกเจ้าของ <laughs> อาหารก็แพงแล้วนะครับเลี้ยงสุกรผสมพันธุ์ก็ต้องเอิ้นหมอมาอีกก็บ่ไหวแล้วครับพี่น้องลดต้นทุนจักหน่อยนะครับลดต้นทุนจักหน่อยนะครับ อ่ะ ให้เบิ่งครับ นะครับกัดไปกัดมาคอก็จะพังนะครับพี่น้อง <laughs> มีอาการจังซี่นะครับ ได้รับการผสมเข้าไปนี่อยู่อิงติ่งได้ครับพี่น้องโอ้หูคือหยังนี่ <laughs> หูว่ามันหยังเอาโลดนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับอาการนี้จะอยู่น้ำเล่าบ่โดนหรอกครับประมาณสามมื้อก็หายไปนะครับพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะ ฮ้องเสียงดังนะครับสร้างความรำคาญให้กับคนรอบข้างแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับ เข้าใจได้นะครับ <laughs> นะครับพี่น้อง สำหรับแม่นี่นะครับ เมื่อกี้นะครับคลอดลูกนะครับ ก็ได้อยู่สิบโตนะครับสิบโตสมบูรณ์แข็งแรง อ้วนดีพี่งามครับ จับยานุ่มแล้วนะครับ เอา พี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ นะครับสำหรับวิธีการสังเกตว่าแม่สุกรติดสัดเป็นจังไดนะครับ พี่น้องอ่า ฟาร์ม Boy and Newton ครับอยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใครมีความรู้มีความเห็นดีๆนะครับ สร้างสรรค์ซอยกันครับพี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ สร้างความรู้ให้กับคนเลี้ยงสุกรทุกคนนะครับ ได้รับองค์ความรู้นำไปใส่ในฟาร์มเพื่อให้ ผลผลิตได้หลายขึ้นนะครับ นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการคอกจัดการฟาร์มด้วยครับเด้อครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ